ผมบอกเลยว่าทีมผมเนี่ยมีโอกาสชนะสูงอยู่แล้วนะครับและหลังจากที่เราได้บูสต์พลังจากแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับบอกเลยว่าผมมีแรงฮึบเพื่อที่ผมจะได้นำเงินนะครับจำนวน 100,000 บาทนะครับไปมอบให้กับมูลนิธิสืบนะครับเสถียรที่ผมเลือกไว้แล้วผมจะฮึบเป็นถึงที่สุดครับ หูยอะไรวะเนี่ยหูยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหณนนท์เห็นครั้งแรกถึงขั้นตกใจเลยเลยครับ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหายเห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย เห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย ว้าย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 อุ้ย
เกมนี้นะครับนอกจากความจำดีแล้วต้องฮึบเพื่อเอาชนะความกลัวให้ได้นะครับอ้าวสไลด์ตัวลงมาแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะณนนท์ฮึบท่องโจทย์เอาไว้ก่อนนะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้ยโอ้ยเห็นหีบเห็นหีบเห็นอะไรวะเห็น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 อะไรวะเห็นอะไรวะ
ใจเย็นมา
เมื่อกี้ซ้อมครับตอนนี้ได้เวลาพูดจริงแล้วนะนนท์
เห็นหีบหนีมากมายยก หีบหนี เห็นหีบยกหีบหนีเห็นหีบมากมาย หนีบกันมากมี เห็นหีบ มาก มากหนี ไม่ได้
หมดครับผม
หลังจากที่ผมบูตพลังด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าหัวของผมเนี่ยแล่นมากเลย เอาอะไรมาให้ผมจำเนี่ยผมจำได้หมด โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็เป็นคนที่แบบจำอะไรได้ง่ายอยู่แล้ว ยิ่งดื่มเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าหัวแล่นกว่าเดิม โอ้โห หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี หีบมากมีหนี หีบหนีบหนีหาย เห็นหนีหีบ หนีบหนีกันมากมาย ขนาดพูดอย่างนี้ไม่ได้เลย เห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย หีบมากมีหนีหีบ
ตอนนี้เครื่องเล่นพร้อมแล้วลุยเลย
จำอะไรไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้เลยไปจำอะไรไม่ได้เลยไป จำอะไรไม่ได้เลย หีบมากมายยกหีบหนี หีบมากมียกหีบหีบหนีหาย หีบมากมายยกหีบหนี หีบมากมีหีบ
มาใจเย็นมีเวลามีเวลาหีบจะหายหีบจะมากจะมาย
หีบมากมาย
จะหีบจะหนี
ยก
จะหนีหีบหนีไปไหน
นิวน่าจะจำได้ครับเห็นพูดมาตลอดทางเลยนะครับแม่
ผมสารภาพตรงๆเลยผมจำแค่บรรทัดแรก
มาอันดับแรกเอาก็มา
หีบมากมายหีบยกหีบหนี หีบมากมี หนีหีบหนีบหนีหายหีบหนีหนีหีบหีบหนีหาย หีบหายหนีบหีบหนีหนีหีบหนี
หมดนะ
จ้างมันเถอะพี่
โอเคหมดครับ ไปรอข้างบนเรียบร้อยครบแล้วตอนนี้ครบทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องมานับจำนวนคำกันนะครับว่าใครที่จะสามารถจำจำนวนคำได้มากที่สุดครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน